แนวทางการบริหารจัดการแหล่งน้ำปี สองห้าหกสี่ กรณีการบริหารจัดการลุ่มแม่น้ำยม น้ำเป็นหัวใจหลักที่สำคัญประการหนึ่งในการทำการเกษตร รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาด้านน้ำ โดยยกให้เป็นนโยบายสำคัญและเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ผ่านมากรมชลประทานได้วางแผนจัดสรรน้ำฤดูแล้งปี สองห้าหกสามทับหกสี่ จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร แบ่งตามความต้องการใช้น้ำดังนี้ อุปโภคบริโภค สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สิบสี่ อุตสาหกรรม สามร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สอง รักษาระบบนิเวศ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ การเกษตรฤดูแล้ง หกพันห้าร้อยแปด ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สามสิบสี่ กรมชลประทานมีวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำ Water Security เพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี สองห้าแปดศูนย์ โดยมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่ชลประทาน สิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านไร่ และเพิ่มปริมาตรเก็บกักจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับแผนการดำเนินงานปี สองห้าหกสี่ มีเป้าหมายพัฒนาพื้นที่ชลประทานจำนวน ศูนย์จุดสองเก้า ล้านไร่ และเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักจำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดสี่หก ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้การดำเนินงานของกรมชลประทานที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นจนถึงปี สองห้าหกสี่ สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ สามสิบห้าจุดสองสาม ล้านไร่ และเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักได้จำนวน แปดหมื่นสามพันสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญที่จะช่วยสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไป วันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านนราพัฒน์แก้วทอง ท่านจะมาพูดคุยกับเราในเรื่องนโยบายการบริหารจัดการน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำยม เชิญรับชมได้เลยครับ สถานการณ์น้ำในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ห่วงก็คือเรื่องของฝนที่จะต้องตกเหนือเหนือเขื่อนเพื่อเราสามารถกักเก็บน้ำได้ขณะนี้ในหลายๆเขื่อนปริมาณน้ำฝนก็ยังไม่มากพอในการบริหารจัดการที่จะต้องระบายน้ำให้กับพี่น้องเกษตรในการทำการเพาะปลูก
อยากให้ท่านช่วยยกตัวอย่างการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นรูปธรรมในพื้นที่ที่มีปัญหาหน่อยครับ
ลุ่มน้ำยมเนี่ยปัญหาคือเราไม่มีเขื่อนขนาดใหญ่ในการที่จะใช้บริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมก็จะเห็นว่าในอดีตที่ผ่านมาถึงเวลาหน้าน้ำน้ำก็จะท่วมเช่นเข้าทุ่งบางระกำท่วมมายังจังหวัดสุโขทัยพิจิตรลงไปถึงนครสวรรค์เนี่ยเพราะงั้นตรงเนี้ยน้ำจะท่วมแต่พอเวลาแล้งแล้วน้ำก็จะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาหมดก็ทำให้ลุ่มน้ำยมเนี่ยแห้งขอดจะเห็นข่าวเกือบทุกๆปีว่ามีคนลงไปเตะฟุตบอลในคลองในในในลุ่มน้ำยมบ้าง
จากปัญหาดังกล่าวท่านมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างครับ
การจะทำเขื่อนหรือฝายขนาดใหญ่ยังได้รับการต่อต้านอยู่เราก็เลยใช้วิธีการไปดูประตูระบายน้ำหรือประตูที่สามารถกักเก็บน้ำยมเป็นขั้นบันไดซึ่งจริงๆเนี่ยทำมาตั้งแต่สุโขทัยมาจนถึงพิษณุโลกพิจิตรก็ลงมาถึงนครสวรรค์แต่เร็วๆนี้ก็คือได้เดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์เนี่ยไปเร่งรัดในการก่อสร้างฝายกั้นลุ่มน้ำยมก็จะมีฝายท่านางงามอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็แล้วเสร็จประมาณ ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ลงไปที่ประตูระบายน้ำท่าแหอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรอันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันตัวที่สำเร็จแล้วก็จะเป็นตัวที่ประตูสามงามเนี่ยอันเนี้ยเดิมเนี่ยเป็นฝายางก็มีการเปลี่ยนเป็นประตูบานพับเปิดปิดได้ที่สามงามก็ดำเนินการเสร็จแล้วที่น่าห่วงก็คือลงมาถึงที่วังจิกซึ่งวังจิกเนี่ยเนื่องจากมีการแก้ไขแบบทำให้งานเนี่ยค่อนข้างจะล่าช้าแต่ขณะนี้ก็เร่งรัดผู้รับเหมาให้เร่งดำเนินการตอนนี้น่าจะดำเนินการไปแล้วประมาณ สี่ถึงสี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปถึงก็ไล่ลงไปเรื่อยๆก็จะมีประตูขั้น
การดำเนินการต่างๆจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างครับ
สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลุ่มน้ำยมในอนาคตอีกสัก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเมื่อโครงการทุกโครงการได้แล้วเสร็จก็จะมีน้ำกักเก็บเป็นขั้นบันไดให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพิ่มปริมาณน้ำในการช่วยเหลือการเกษตรได้อีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม แสนไร่
นอกจากเรื่องการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรแล้ว ทราบว่ายังส่งผลดีต่อระบบนิเวศด้วยอย่างไรบ้างครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ดูเรื่องระบบนิเวศด้วยไปที่ประตูระบายน้ำปากคลองบึงบรเพชรตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการช่วยเติมน้ำเข้าไปในบึงเพื่อสร้างระบบนิเวศซึ่งตรงนี้ทางกรมประมงไปดูแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของไข่ปลาเรื่องของพันธุ์ปลาที่จะเติมเข้าไปในบึงบรเพชรได้เพราะว่าตอนที่ไปดูเนี่ยประตูมันค่อนข้างสูงน้ำเนี่ยมันจะไหลเข้าลำบากเราก็จะมีการขอทำประชาคมในการซุดประตูตัวบึงบรเพชรลงมาเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลเข้าบึงบรเพชรได้นั่นก็เป็นการบริหารจัดการลุ่มน้ำยม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชื่อมั่นในความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันระดมความคิดกำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นซึ่งจะช่วยให้ผ่านพ้นวิกฤตภัยแล้งครั้งนี้ไปได้นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนโดยการรณรงค์ส่งเสริมการปลูกป่าและต้นไม้ยืนต้นควบคู่การปลูกต้นไม้โตเร็วเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญและเป็นแหล่งต้นน้ำของประเทศตลอดจนประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ทุกภาคส่วนเกิดความตระหนักในการใช้น้ำอย่างประหยัดคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาด้านน้ำอย่างยั่งยืนสืบไป